ไป ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
ครับ เฮ็ดอิหยังครับมื้อนี้
วันนี้จะให้หมูเท่ชิมนะคะ ทุกคนทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออะไร นี่ ตอนนี้กระแสไข่ลูกกำลังมาแรงนะที่รัก
บ้านข่อยเอิ้นว่าไข่ห่างหัง
บ่
ไข่ห่างหังครับพี่น้องอันนี้
อ่ะพี่น้อง
เออ
อ่ะแกะน้ำจิ้มหน่อยค่ะ
บางบางมันก็เป็นตัวเลยใช่ไหม
เอ้ยเรามารอดูเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกัน
ถ้าเป็นตัวนี่มันกินได้เหรอ
กินได้มั้งไม่รู้อ่ะเทสิเธออย่า เธออย่าอึ้งดิ
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ
อันนี้จะเป็นไข่ลูกหนูไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะคะแต่นี้ซื้อที่นครพนมเขาบอกว่าเป็นไข่ลูกสูตรเวียดนาม
อืม อือหือ อือหือ
อืม ทุกคน เดี๋ยวจะให้หมูที่ชิมดูเดี๋ยวหนูแกะให้ที่รักเลยแล้วกัน
อืม ดี
อุ้ยหอมอ่ะอ๋อหอมน้ำจิ้ม
อือหือ
อันนี้หนูก็ไม่เคยนะทุกคน
อือหือเปิดออกมามีลุ้นเลยนี่
นี่ไงมันก็ไม่ได้
เอ อก็ได้อยู่
เป็นแบบนี้
เอ้ย
อุ้ยหอมนะเธอดมเลยมันเหมือนไข่ต้มเลยดมดู
อือหือ
หนูกินไข่ไม่ได้นะ
อย่าออกตัวสิครับอย่าออกตัวครับอันนี้ไม่กินได้อันนี้เนี่ย
อ้าว นี่กินแค่นี้มันก็พอนี่ นี่ทุกคนแบบนี้
ต้องหมดต้องหมด ต้องหมดตี้
นี่
หมดตี้ครับ
นี่อันนี้มันแข็งนะที่รัก
จับกินได้ไหม
น้ำจิ้มไง
เออก็ก็จะจับไง
นี่อ่ะเธอ
อืม
กินกับผัก อันนี้มันแข็งอ่ะทุกคน
เฮ้ยมันก็แข็งอยู่แล้ว
เป็นประมาณนี้ อ่ะ ให้หมูที่
อืม
ยังไม่ได้ใส่นี่ลืม อันนี้คืออะไรที่เขาให้มา
อืม พริกไทยหรือเปล่าพริกไทยสูตรเวียดนาม
อ่าลองแกะดู
แค่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวหนูทำให้ดูเนี่ย
อือหือ
เป็นไง
อืมแซ่บครับ
พอได้ไหม
ก็ ก็ได้ครับ ถ้าไม่คิดอหย่าง
อืม อ่ะ อันนี้มันจะแข็งๆหน่อยเธอน่าจะกินไม่ได้หรอก
อือหือ
เนี่ย
อือหือ
เพราะว่าหมูที่ฟันไม่ดีนะทุกคน
อือหือ
อ่ะ
ใส่นี่เล่นบ่เนี่ย
อ่ะลองใส่บ้าง
ถูกต้องบ่บ่ได้ถามเราเบิ่งนะ
อ่ะโรยนิดนึง
หนึ่งนะ พริกไทยสูตรเวียดนามครับ
พอพอพอ ใช่เหรอ
ใช่อีกนิดนึงแล้วกัน
พอแล้วที่รัก
อือหือ
เป็นไง
อืม
จะชุ่มไหม
อืมอืม ครับครับครับ <laughs> มวยเอาบังร้องครับ
กินไม่ได้กินไข่ไม่ได้ยังวะเดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็น
อ๋อ อ๋อ
อีกปะ อีกสักลูก ทำไมอ่ะ
อืม
อร่อยไหมเอาดีๆ
อร่อยอร่อย
จริงปะ
จริงถ้าแบบผมไม่ไม่คิดอะไรนะออร่อยอยู่ครับ
บางคนเขาก็ชอบกินนะจริงๆไข่เนี่ย
พ่อเนี่ยมากิน
พ่อเธอเหรอ
แมนแต่บางทีเนี่ยบางคนก็กินแบบเป็นตัวก็ยังมี เฮ้ย
เฮ้ยเขาสูตรน้ำด้วยนะเนี่ยอันนี้
ใช่เหรอ
ใช่เขาสูตรน้ำไม่เห็นเขาสูตรน้ำ
อืม เป็นตัวก็ยังมีได้บางคนกินเนี่ย
เนี่ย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  อันนี้เอ็มว่าเธอน่าจะกินได้ทั้งหมด กลิ่นไม่ได้แบบ แย่นะทุกคนนี่กินกินได้หมดเลยอ่ะอันเนี้ย
เออ อืม
อืม
อืมอืม
อันนี้นะจิ้มอย่างงี้นะ
ให้คอยจับเองเนี่ยเลยว่าครับ
เออเอาเลย
อ๋อ ตัวมันยังอยู่อยู่เลยเนี่ย
มันกินได้คนนึ่งมาแล้วที่รัก เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ครับ อืม อือหือ ยอดอืม อือหือนี่แข็งแข็งดีครับ อืมมันก็ อืม
เป็นไง
ครับเอาเรื่องนะ
กินต่ออีกสามลูก
<laughs>
โอเคพี่น้องสรุปแล้ว กินได้อร่อยด้วยนะคะใครอยากลองไปลองได้เลยสูตรนี้สูตรเวียดนาม
อืม ถูกต้องครับ